بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد <clears throat> لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداوة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ขอความสุข ความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมาทุกท่าน ที่กำลังรับชมรายการหน้าที่ผู้ศรัทธา พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่ เราและท่านทั้งหลายดำเนินชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ เราต้องรู้ว่า เราถูกเกิดมามีชีวิตในดุนยานั้นลิยะบูดูน เพื่อจะเคารพภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์ได้บอกว่า วะมาคอลักตุนยินนาวันอินซะอิลลาลิยะบูดูน ฉัน ไม่ได้สร้างยินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใด สร้างมาเพื่อที่จะให้เขาเหล่านั้น มาเคารพภักดีต่อฉัน ก็แสดงว่าสร้างมาแล้วก็คือมีหน้าที่ นะ ทีนี้ การที่เราจะต้องเป็นบุคคลที่ เคารพภักดีต่ออัลเลาะห์นั้น จะต้องเป็นบุคคลที่เรียนรู้ และเข้าใจในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ เพราะเราจะเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ในสภาพที่ไม่เข้าใจศาสนาไม่ได้โดยเด็ดขาด และการที่เรามามีชีวิตอยู่บนโลกดุนยานี้ จะอยู่อย่างไม่รับรู้อะไรเลยไม่ได้ โดยเด็ดขาด คือท่านอิบนุอุมัรเนี่ยพี่น้องครับ ท่านบอกว่า เรา ซุมตุนนะฮาร์ลาอับตด ถ้าฉันเนี่ยถือศีลอดในตอนกลางวันไม่ได้แก้ วะอากูมุลไล ลาอานาม และยืนละหมาดในยามค่ำคืนไม่ได้นอน วะอัมฟักตุอัมวาลีฟีซาบิลิลละห์ และฉันก็ได้บริจาคทรัพย์สมบัติของฉันไปในทางของอัลลอฮ์ และฉันกลัวเหลือเกิน ในวันที่ฉันจบชีวิต อัลลอฮ์จะจับ ฉันคว่ำหน้าแล้วก็โยนลงเหวนรก เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่าละหมาดก็มีบริจาคก็มีถือศีลอดก็มี แต่ใช้ชีวิตในดุนยาไม่เคยเกลียด คนชั่วไม่เคยรักคนดี พี่น้อง การดำเนินชีวิตของเราอย่างนี้ไม่ได้โดยเด็ดขาด คนดี เราจะต้องให้การสนับสนุน มีการเรียนการสอน นะครับเขามีความต้องการในขณะที่เขารู้ว่าเราเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมีเงินทองมากมายก่ายกอง หน้าที่ที่เราจะต้องบริจาค ช่วยเหลือองค์กรที่ทำงานศาสนาเหมือนกับ New TM ของเราได้สร้างหอพักนักเรียน ทั้งหญิงและชาย เพราะว่าการที่เรา จะเป็นบุคคลอย่างนี้ได้เนี่ยพี่น้องครับ จะต้องรู้ด้วยว่า ทุกอย่างที่อัลลอฮ์ให้เรามาเนี่ยนะ ทุกอย่างที่อัลลอฮ์ให้เรามาเนี่ย อัลลอฮ์เป็นเจ้าของ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรา หู ตา ลิ้น มันสมอง ต้องใช้อย่างเดียว นะมองในสิ่งที่ดี ที่จะเป็นประโยชน์กับเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ มองอย่างไรล่ะครับที่จะเป็นประโยชน์กับเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์มองดูการก่อสร้างของอัลลอฮ์การสร้างของอัลลอฮ์ทำไมอัลลอฮ์จึงให้ใบไม้มีสีเขียวถ้ามันแดงหมดทั้งโลกเนี่ยคงจะไม่เย็นตาหรอกครับพี่น้องนะพี่น้องลองสิ ใครที่สร้างตึกยาวสักสองร้อยเมตร กว้างสักร้อยเมตรแต่เป็นตึกหลังคาสีแดงหมดเนี่ยดูไม่สบายใจนะแต่ถ้าเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยสบายตาแล้วก็สบายใจด้วย นี่คือการมองที่เป็นประโยชน์และสุดท้ายเราก็เป็นคนที่ขับขอบคุณอัลลอฮ์ แล้วก็ หูที่อัลลอฮ์สร้างเรามาเนี่ย ให้ฟังอย่างเดียว ฟังสิ่งที่จะเป็นประโยชน์กับเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ ฟังกุรอาน และเมื่อได้ยินกุรอานเขาอ่านเราก็นิ่งสดับรับฟัง และก็ฟังสิ่งที่เป็นเรื่องที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ ลิ้นก็ให้พูดในสิ่งที่เป็นความดี สมองของเราก็คิดในสิ่งที่เป็นความดี พอเราคิดอย่างนี้ได้ มันก็ง่าย เมื่อเราเป็นคนฐานะ มีฐานะดีก็จะเอาทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ให้เรามาเป็นผู้จัดการนั้นจ่ายไปตาม จุดประสงค์ที่อัลลอฮ์ต้องการ นะ อัลลอฮ์บอกว่า มนุษย์เนี่ยพี่น้องครับ ว่าอัมฟิกูมิมมายะอะละกุมมุตตักลาฟีนะฟีฮิ ท่านทั้งหลายจงบริจาค เพราะท่านนั้นเป็นเพียงตัวแทนไม่ใช่เจ้าของ นี่กุรอานบอกไว้ชัดเพื่อให้เราตระหนักว่าอ๋อนี่ไม่ใช่ของเรา เจ้าของคืออัลลอฮ์ต้องการที่จะให้เราทำอย่างไรกับการที่ให้ทรัพย์เรามาดูแลเนี่ยเราก็ต้องจ่ายถูกตามต้องการที่อัลลอฮ์ตามที่อัลลอฮ์ต้องการ นะและวะอาตูฮุมมิมมาลิลลาฮิลลาซีอาตากุม อัลลอฮ์บอกว่า จงนำมาให้กับพวกเขาเหล่านั้น ทรัพย์สมบัติ ของอัลลอฮ์ที่ให้เจ้าไว้ พี่น้อง เมื่อเราได้ฟังอัลกุรอานอายะต่างๆเหล่านี้ เรามีความรู้สึกอย่างไร กับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้ฐานะ ความเป็นอยู่ของเรา ที่ดีเนี่ย เรามีความรู้สึกอย่างไรบ้างก็ ต้องให้ไปตามที่อัลลอฮ์เขาได้กำหนดเอาไว้ เพราะนั้น การให้ของอัลลอฮ์เนี่ยพี่น้องครับ เราอย่านึกว่าเวลาอัลลอฮ์ให้กับใครคนใดคนหนึ่งแล้วอัลลอฮ์รัก ไม่ใช่ การให้มีสองอย่าง หนึ่ง ให้อย่างรัก แล้วก็ให้อย่างโกรธ เบาทุกคนรู้หมดครับ ว่าการให้ของอัลลอฮ์ที่ให้กับเราครั้งนี้นะ ให้อย่างรักหรือให้อย่างโกรธ ให้อย่างรักล่ะอ๋อเราก็ไม่ดีใจเท่าไหร่ นะเพราะว่าในส่วนที่เรามีเนี่ย ต้องดูแลเด็กกำพร้า เด็กยากจน เด็กที่เรียนดีโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงเรียนที่ ครูบาอาจารย์ของอาจารย์ยูซุฟได้สอนกันอยู่ทุกวันนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย เมื่อเราเป็นคนมีทรัพย์ Islamic School เนี่ย สอนฟรีไม่เก็บอะไรทั้งสิ้น ทางโรงเรียนจ่ายอย่างเดียว เมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรามาปั๊บเนี่ยโอนึกเลยต้องบริจาคให้กับโรงเรียนอิสลามิกสคูลเลยเพราะให้การดูแลเด็กเลี้ยงดูเด็กนะครับแล้วก็ให้เด็กถือศีลอดด้วย เงินของเราก็หมดไปในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องการและพอเรากลับคืนไปสู่พระองค์เนี่ยอัลลอฮ์จะมีความรักเราหรือไม่แน่นอนครับรักเราร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือการให้อย่างรัก และให้อย่างโกรธและพี่น้อง พอเราได้ในการทำธุรกิจได้ในการลงทุนทำการค้า เราก็นึกว่าอ๋อนี่เราได้มาด้วยความสามารถของเราเองด้วยการวางแผนงานที่ดีพี่น้องครับเราก็ดีอกดีใจเมื่อเราบอกว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นของเราแล้วเนี่ย ยากไหมครับที่จะบริจาค ยากไหมครับที่จะดูแลพี่น้องที่ยากไร้โดยเฉพาะพี่น้องที่คานตามกันมาและลูกของเราที่ออกเรียนไปแล้วอย่างไรยากจนมันก็ยากหมดเลยที่จะให้เพราะเราบอกว่าเราได้มาด้วยความสามารถของเราเอง ไม่ใช่ครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับเพราะฉะนั้น เมื่อเรา และท่านทั้งหลายรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็จะต้องแบ่งเวลาในขณะที่เราประกอบอาชีพในดุนยานี้ แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่นบีได้บอกไว้นะครับให้รู้จักอัลลอฮ์ในขณะที่ฐานะความเป็นอยู่เราร่ำรวยสุขภาพดีไม่เจ็บไม่ไข้ ยะริบกะฟิซิดะอัลลอฮ์ก็จะรู้จักท่านในขณะที่เกิดวิกฤต ทีนี้ตอนดีๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรานี่เนี่ยเราไม่เคยรับรู้เลยกับทรัพย์สมบัติที่เราได้มา เราก็จะเก็บเอาไว้ ให้เป็นมรดกให้กับลูกและถามว่าเป็นมรดกให้กับลูกเนี่ยดีไม่ดีครับพี่น้องแต่ เป็นคำถามที่ผมถามว่า ลูกของท่านเข้าใจศาสนาไหม แต่ถ้าลูกของท่านไม่เข้าใจศาสนา และท่านก็ตนีทรัพย์สมบัติที่ได้มาไม่เคยบริจาค ให้กับองค์กรที่ทำงานศาสนาเพื่อจะได้รางวัลอันนี้ได้กับพ่อในกุโบอย่างมีความสุขพี่น้องครับ เวลาท่านจบชีวิตไป ลูกของท่านก็จะไม่บริจาคให้กับท่านหรอก เพราะท่านยังไม่บริจาคให้กับพ่อแม่ที่ทิ้งมรดกเอาไว้มากมายก่ายกองและลูกของท่านจะทำให้กับท่านหรือ อันยาซามินยินซินอามัน รางวัลหรือผลของการตอบแทนเนี่ยขึ้นอยู่กับการกระทำเราทำอะไรไว้ในดุนยา อาคิเราะห์นุ่นจะได้เห็นผลของการตอบแทนเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วความรู้สึกดีๆมันก็มีอยู่ในจิตสำนึกของเราอยู่ตลอดเวลาและเราได้แบ่งเวลาไปรับรู้ไปเรียนรู้ในเรื่องราวของศาสนาครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون.